เส้นสามเส้น เส้นนี้ ทำงี้3 นิ้ว แล้วมือซ้าย คว่ำจับกลาง จับกลางเสร็จ พลิก นิ้วก้อย มือนี้คว่ำลงมา เกี่ยว ทำเหมือนเดิมจับ3จับกลาง
เยอะ
พลิก
ไม่ได้แล้วไม่ไปแล้วเนี่ย
คว่ำ
มือแข็งทำไม่ได้เลยนะ
นี่ผมช้าแล้วนะผมบอกว่านี่ยาก
เดี๋ยว
ไอ้ตรงนี้อะไรพี่อา
อืม
มือซ้ายจับ3 นิ้ว
อืม
2 นิ้วดู
อืม
จับ
จับเส้นกะเส้นสองเส้นกลาง
เส้นสอง แล้วพลิกข้อมือ พอพลิกข้อมือปุ๊บข้างนี้คว่ำมานิ้วก้อย
นิ้วก้อยอ่า
เกี่ยว
จับเส้นกลางไหนเส้นไหน
จับเส้นกลาง
อ๋อมัน
พลิกยังไง
ถ้าขึ้นรอบแรกได้ก็ได้เลย
มันสับไปสับมา
สับไปสับมา
เนี่ยไม่ยาก
มันทักเดี่ยวครับ
แล้ว ทำให้ตึงอ่ะคือดึงเส้นนี้เส้นเดียวเลย
อืม ครับ ไอ้ตัวมันน่าจะรู้มันเคยถักฝ้ายผูกแขน
เดี๋ยวต้องลองผิดลองถูกก่อนนะพี่อาจ
อืม
เพราะว่า
อันนี้ลายลูกโซ่นะ
ครับ
ครับ
อันนี้ลายลูกโซ่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกลาย มีเปลี่ยนลายแล้วนะ
ไปไม่ได้แล้ว
ได้ผูกนิ้วตัวเองอยู่อีกเลย
เออ
อื
เปลี่ยนไหม
อ
มื
ม
เปลี่ยนแล้วพี่
อืม
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน อย่างนี้ ไอ้เมื่อกี้ลูกโซ่
ครับ
อันนี้จะตีเกลียว เห็นไหม
ครับ
เสร็จไวอะ
อืม
ถ้าเป็นก็คล่องก็เสร็จไวอะดิ
อย่างนี้พี่เขาถักนี่ไม่ดูก็ได้นะผมว่าในคล่องแล้วนะ
ใคร
จริงๆจริงๆจริงๆลายนี้ต้องถักสองคนนะ
แบบว่าไปแล้วอ่ะ คนหนึ่ง
ผมไปเจอทีมงานที่ใต้เขาบอกเป็นไปไม่ได้ถักคนเดียว ถ้ามึงทำได้มึงทำให้กูดูหน่อย ผมถักให้เขาดูเขานั่งเงิบเลยพูดไม่ออกเลยผมว่ากูยอมมึงเลยว่ะสุดยอด บอกกูทำสองคนแม่งยังทำกันเป็นชั่วโมง แล้วลายเดียวกันด้วยแบบเดียวกันด้วย แต่คือ ถ้าเป็นลายตีเกลียวเนี่ย มันจะแน่นสู้ลายลูกโซ่ไม่ได้
ครับ
ลายลูกโซ่จะแน่นกว่า แต่บางคนชอบสวยงามไง แล้วแต่ แล้วถ้าออกมาลายตีเกลียวนะเส้นมันจะใหญ่กว่าลายลูกโซ่ ความแน่นความละเอียดมันผิดกัน ก็แล้วแต่ใครถนัดแบบไหน แต่ไม่บอกหรอกว่า ลายเกลียวนี่ถักไง
พ่อเอ้ย
ไม่ใช่ละ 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 อย่าฝืนเดี๋ยวเสีย วางไว้ก่อนเดี๋ยวผมสอน
ได้พันนิ้วตัวเองแก้ไม่ออก
แบบพันนิ้วตัวเองแกะไม่ออก
มีอะไร มีเหล็กอะไรกลมๆใหญ่ๆมั้งไหม ที่มันดูง่ายๆหน่อย อะไรก็ได้กลมๆอ่ะ หาให้ผม ดินสอนั่นก็ได้ เอา
อย่าฝ่าวเด้
นะ
อย่าฝ่าวเด้
ลองเบิ่งเพลงท่านแล้ว มันบ่ยุ่ง
ยาวมาก มาได้หลังช่วยเอา อันนี้เสร็จแล้ว ปล่อยเลย นี่เดี๋ยวจะถักไอ้นี่ให้ดูก่อน พอเวลาขึ้นพวยมันขึ้นไง